สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดียก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ส่งตรงมาจากอุบลใช่ไหมแท็กกี้
ใช่
ก็คือวันนี้นะคะเราแบบว่าจะมาแนะนำคณะบริหารศาสตร์ สาขาการเงินและการธนาคาร ซึ่งแท็กกี้เรียนอยู่ก็คือจะให้แท็กกี้มาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นให้แท็กกี้แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายณรงค์ศักดิ์ ลำโพเรียนอยู่ คณะบริหารศาสตร์สาขาการเงินและการธนาคารมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับผม
โอ้เด็กอุบลนะทุกค่น
ใช
<laughs> ก็ก่อนอื่นนะอยากถามว่าทำไมแท็กกี้ถึงเลือกเรียนสาขาการเงินและการธนาคาร
อ๋อตอนแรกเลยใช่ไหมก็คืออยากทำงานธนาคารอยากเป็นพนักงานธนาคารเห็นคำแรกเลยคือสาขาการเงินและการธนาคารก็เลยเลือกเรียนสาขานี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยสวนกระแสมากเลยครูที่โรงเรียนพวกนี้แนวคือไม่สนับสนุนสาขานี้ก็เพราะว่าสาขานี้นะด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
ระบบ AI เนี่ยเข้ามาทำงานแทนคนเนี่ยทำให้ต้องคัดคนออกทำให้คนสายงานนี้น้อยลงแต่พอเข้าไปเรียนจริงๆแล้วทุกคนสาขาเนี้ยกลับกว้างมากขึ้นกว้างมากเลยแหละก็คือไม่ว่าเราจะทำงานในบริษัท
อืม
ทำงานในบริษัทเอกชนรัฐเอกชนพวกนี้ก็คือใน ตำแหน่งพวกเจ้าหน้าที่การเงินและการบัญชีอะไรพวกนี้ Treasurer CFO อะไรพวกนี้สามารถทำงานได้สายกองทุนก็พนักงานจัดการกองทุนผู้จัดการกองทุนอะไรพวกนี้ก็เป็นสายงานที่กว้างมาก
อืมก็เหมือนว่าตอนเราจบมตอนที่เราอยู่ม.6อะเนาะก็คือเหมือนทุกคนอะบอกว่าการเงินการธนาคารไปเรียนทำไมเนาะเพราะว่าเหมือนเราอะจะตกงานใช่แต่ที่จริงอะพอแท็กกี้ไปเรียนจริงๆอะมันไม่ได้ตกงานอย่างที่ทุกคนคิดที่จริงอะมันกว้างกว่านั้นเพราะว่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าการเงินและการธนาคารจะทำงานแค่ในธนาคารใช่ไหมแต่ที่จริงอะบริษัทก็สามารถเข้าได้ทุกคนมันทำงานได้กว้างมากอย่าคิดแค่ที่แบบว่าจะเข้าแค่ธนาคารอย่างเดียว
ใช่ เรียนก็จะตกงาน ใช่ อืม ใช่ สายเป็นสายงานที่กว้างมากเลย
ใช่ทุกคนอย่าเข้าใจผิดแล้วจะถามว่าตอนที่ จบม.6 ใช่ไหมแท็กกี้อะไปสอบเข้ามหาลัยรอบของเราอะมันมี5รอบนะทุกคนก็คือแล้วจะถามว่าแท็กกี้ติดรอบไหน
ใช่ อ๋อเราอ่ะติดรอบแรกก็คือเป็นรอบที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออไม่ใช่เป็นรอบของเด็กกิจกรรมอะไรพวกนี้
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่ารอบ portfolio ก็คือเด็กขี้เกียจอ่านหนังสือไม่ใช่ไอ้รอบ portfolio อะเป็นรอบที่ดีนะเพราะว่าเราเอากิจกรรมที่เราเคยทำตอนมัธยมอะไปสู้กับคนอื่นไปไฟมา
ใช่ เป็นเด็กกิจกรรมเลิศๆอะไรประมาณนี้
เออเข้ารอบแรกได้แบบสุดยอดมากไฮกี้แล้วจะถามว่าตอนไอชีวิตปีหนึ่งอะที่มออุบลอะเป็นไงบ้าง
ชีวิตตอนปีหนึ่งหรอเราว่าสบายนะแบบตอนเรียนเนี่ยสบายมากแต่ว่าต้องปรับตัวอย่างมากเลยก็คือการตื่นนอนการไปเรียนอะไรพวกนี้มันซึ่งมันแตกต่างจากมัธยมมากมัธยมนี่ก็คือจะไปเรียนแบบตื่น7
อืม
โมงไปเรียนจนถึงกี่โมงนะสี่โมงเออใช่แต่ว่ามหาลัยนี่อาจบางวันเนี่ยเรียนแค่วิชาเดียว3
สี่โมงใช่
ชั่วโมงอะไรพวกนี้แต่ ก็เราว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยดีมากเลยเราชอบชีวิตแบบนี้มันเป็นอิสระดี
ก็คือไม่ต้องมีใครบังคับอะเนาะ
ใช่
เวลาตื่นอย่างเงี้ยก็เหมือนเราก็ต้องตื่นเองอะเพราะว่าไม่มีไอ้คุณพ่อคุณแม่ปลุกแล้วแต่
เพียงแค่เราต้องควบคุมตัวเองเท่านั้น
แต่ว่าสังคมมหาลัยก็ มันก็มีหลายแบบนะอยู่ที่เราเลือก
อืม ใช่ ว่าเจอคนดีหรือไม่ดี
เพื่อนก็เหมือนกันเนาะ อืมแล้วแบบว่าตอนที่แบบสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมแท็กกี้ติดรอบแรกใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนสัมภาษณ์อะโดนคำถามอะไรบ้าง
อ๋อเราเหรอทำไมเลือกเรียนสาขานี้เลือกเรียนเพราะอะไรแล้วก็เลือกเรียนมหาลัยนี้เพราะอะไรจบไปอยากทำงานอะไรพวกนี้ก็เป็นคำถาม
ใช่
basic ทั่วไปที่ทุกคนต้องเจอทุกคณะต้องเจอ
อืม จริงคำถามพวกนี้ก็คือทุกคณะต้องเจออะแล้วว่า
อืม
เราต้องรู้ตัวเองให้ได้ว่าทำไมเราถึงอยากเรียนคณะนี้เนาะ
ใช่
อืมแล้วก็สาขานี้แล้วที่สำคัญเลย <laughs> ขอถามอย่างหนึ่ง
อะไร
ค่าเทอมการเงินและการธนาคารอะ
อ๋อ
ค่าเทอมอยู่ที่เท่าไหร่
ค่าเทอมอยู่ที่17,500 บาท อ่าคณะบริหารศาสตร์จะเป็น17,500 บาททุกสาขาเลยอยู่ในคณะนี้ก็คือจะเป็น อยู่ที่ค่าเทอมละ17,500 บาท
ก็คือ คณะเนี้ย17,500 บาททุกสาขา
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วมีเรียนซัมเมอร์มา
อ๋อซัมเมอร์เนี่ยอ๋อมันไม่ใช่บังคับนะแต่ถ้าเราจะเรียนก็ได้เรียนก่อนเพื่อนอาจจะตอนอยู่ในเขาเรียกอะไรจะไม่หนักจะไม่เรียนหนักเหมือนเรียนก่อนนะ
อืมเหมือนเราเรียนก่อนเราแบบว่าวิชาเราก็จะว่าผ่านไปก่อนอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่
ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะเรียนซัมเมอร์หรือไม่เรียนอันนี้ก็คืออยู่ที่เรา
ใช่
ก็คือเขาไม่ได้บังคับนะทุกคนแล้วแบบว่าสาขานี้การเงินในการธนาคารเรียนกี่ปีแท็กกี้
อ๋อจะเป็นสาขาการเงินและการธนาคารเนี่ยจะเป็นหลักสูตร4 ปีนะทุกคน
อืม4 ปี แล้วขอถามอย่างนึงที่ทุกคนแบบยอดฮิตเลยก็คือเด็กการเงินและการธนาคารอะ จำเป็นไหมว่าต้องเก่งอังกฤษเก่งคณิตเออใช่
เก่งคณิต อ๋อ ก็ไม่จำเป็นนะแต่ว่าต้องมีพื้นฐาน basic ก็คือบวกลบคูณหารอะไรธรรมดาพวกนี้ก็คือตอนเรียนเนี่ยเขาให้ใช้เครื่องคิดเลขตอนสอบก็เอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบได้ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องที่ว่าเราคิดได้ไหมแต่ก็ต้องมีพื้นฐานนิดหน่อยอะไรพวกนี้
อืม ก็คือการที่เราอยากเรียนการเงินใช่ไหมแล้วก็การธนาคารอ่ะทุกคนบอกว่าจำเป็นเราต้องเก่งอังกฤษเราถึงจะเข้าได้เราถึงจะเรียนได้เออเก่งคณิต
เก่งคณิต เออเก่งคณิต
<laughs> ขอโทษอังกฤษมาแต่ไหนแต่ที่จริงอ่ะไม่จำเป็นเนาะขอแค่มีพื้นฐานเพราะเรา
ใช่ มีใจรักในสายงานนี้ก็สามารถไปได้แล้วทุกคน
อืมเพราะว่าไปเรียนใหม่อะเขาก็สอนเราใหม่ทุกอย่าง
ใช่ ก็ต้องเริ่มใหม่ทุกอย่าง
แล้วขอถามอย่างหนึ่งแบบแท็กกี้คิดว่าไอ้แบบ คณะไหนที่แบบว่าแซ่บๆสำหรับเด็กมออุบลที่แบบว่าพูดถึงแล้วแบบว่าคณะเนี้ยแบบโอ้ยมีคนแบบหน้าตาดีเยอะๆหล่อ
อ๋อเราว่าสำหรับเรานะก็จะเป็นคณะแพทย์นะทุกคนแต่ว่าคณะวิศวะก็ดีนะงานดีทุกคนเลยโอ้ไม่ทุกคนนะก็งานดีเพราะว่าเราจะเห็นเวลาไปเรียนในตอนเช้าๆเนี่ยก็จะเห็นอาหารตาเพราะว่าคณะบริหารเนี่ยอยู่ข้างกับคณะวิศวะใช่ไหม
ๆโอ้ย
ตอนเช้าๆนี่ก็ไปเรียนก็จะดีด่าหน่อยเพราะว่าอยู่ข้างกัน
ก็คือใครสนใจแบบว่าคณะการสาขาการเงินและการธนาคารเนี่ยก็ดีหน่อยเพราะว่าเรียนใกล้เด็กวิศวะใช่ไหม
ใช่
<laughs> ก็คือวันนี้นะคะก็จะมาสรุป คณะบริหารศาสตร์สาขาการเงินและการธนาคารที่มหาลัยอุบลเนาะก็คือค่าเทอมอยู่ที่ 15,000 17,500ขอโทษ
17,500
15,000เนี่ยของเดีย โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย